ยิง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  <laughs> เริ่มแล้วครับพี่น้องสงกรานต์เมืองไทยสงกรานต์สีลมครับนี่ครับ โอ้โหวันนี้ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับพี่น้องนี่ครับ เออยิงยิงยิง <laughs> หมดจริงๆ นี่ครับพี่น้องเยอะจริงๆวันนี้นะครับโอ้โหนี่ครับ <laughs> โอ้โห <laughs> โอ้ยเต็มเต็มเต็มหน้าเต็มเต็ม <laughs> เอาเอา โอ้โหพี่น้องเอ้ยนะครับ เยอะจริงๆวันนี้นี่ครับ ขอกราบทักทายสบายดีเด้อสวัสดีนะครับ เอฟ ซี เด้อเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศนะครับในตอนเกือบบ่ายสามครับนี่ครับ คนเต็มครับโอ้โห ปีนี้สุดคึกคักสุดยิ่งใหญ่สงกรานต์แท้สงกรานต์ไทยครับพี่น้องนี่ครับ นี่แค่เริ่มต้นนะครับนี่แค่วันแรกนะครับนี่ครับ โอ้โหเยอะจริงๆนะครับ เป็นผู้สาว <laughs> ตอนนี้โบนัสเปียกแปะแซะตอนนี้ <laughs> โดนฉีดน้ำฉีดเต็มหน้าเต็มๆครับนี่ครับ โอ้โห นี่แค่เริ่มต้นนะครับทุกคน ถ่ายทำคลิปนี้ก็ลืมเคสกันน้ำครับถ่ายใช้มือถือถ่ายแบบสดๆนะครับ <laughs> ทุ่มเทครับ วู้มวนเดมวนเดโอ้โห โอ้โหวันนี้คนเยอะจริงๆนี่ครับพี่น้อง เต็มคาราเบลวันนี้ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะใช้ กล้องน้อยในการถ่ายทำแล้วก็มาลุยครับ วันนี้ลืมเคสกันน้ำครับ <laughs> ก็ใช้มือถือถ่ายแบบสดๆนะครับหวังว่าอย่าพังเด้อมือถือครับ <laughs> ทุ่มเทเพื่อ เอฟ ซี ครับ โอ้โห ดีนะที่ฉีดใส่ตัว ไม่ฉีดใส่มือถือ โอ้โห มีแต่คนหล่อๆร้านนี้เป็นปาร์คสีลม บ่าวฝรั่งบ่าวฝรั่งเอายิงเอ้ย โดนหน้าเต็มๆ โอ้โห ด้านนี้ก็เต็มคาราเบลของแท้ของแท้ พี่น้องไอ้มอนเด้ครับนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ อ๋อวันนี้คนเยอะจริงๆวันนี้ เอายิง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  เอายิง เอายิงเอายิงเอายิง โอ้โหด้านนี้ก็เป็นบ้าฝรั่งแกเซอร์ครับมันหอนนะพี่น้องนะครับโอ้โหนี่ครับ เป็นบ้าฝรั่งอ๋อตอนนี้เยอะจริงๆ โอ้โห ม่วนจอยม่วนจอย นี่ครับ โอ้โห ขอบคุณนะครับที่ไม่ฉีดใส่มือถือ โอ้โห สดๆวันนี้ ป๊าด หอดพูดครับพี่น้องนะครับ โอ้โห เดี๋ยวคืนนี้เรากลับมาใหม่นะครับเพราะว่าวันนี้จะรีบไปที่ท้องสนามหลวงครับวันนี้ก็มีการแห่ริ้วขบวนครับ โอ้โห โอ้โหพี่น้องเอ้ยนี่ครับ สุดยิ่งใหญ่ครับสงกรานต์เมืองไทยครับนี่ครับ เออ หนาวหนาวหนาวเปียกเปียกเปียก อ้าวยิงยิงยิง โอ้โหม่วนจริงๆสงกรานต์ประเทศไทยครับ อ้าว อ้าวยิงยิงโอ้โห ม่วนจอยม่วนจอย โอ้โห ครับใครอยากฟังเพลงต่อไปไหมครับ
เชื่อว่าเป็นเพลงที่ทุกคนรอคอยแน่นอน
อ่า
เต้นแน่นอน
ใช่มีมีคนใส่เสื้อมาแล้วด้วย
ใช่ใครยืนนิ่งๆนะใครยืนนิ่งๆตรงนี้บอกเลยขยับ
จริง พร้อมยังพร้อมยัง
ผมว่าฝั่งขวาไม่ค่อยดีนะเนี่ย
ขอซาวเสียงหน่อยพร้อมยังครับ
โอ้โห
เช็คหน่อยต้องเช็คดีนะ
โอ้โห อันนี้ใส่ชุดอะไรเอ่ย เฮ้ย หนาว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  ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้โห ช่างกล้าถ่ายทำคลิปเนาะพี่น้องบ่าวนัดลืมเคสกันสั่นลืมเคสกันน้ำครับ ลืมเคสกันน้ำ เต็ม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  โอ้โห Hello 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 Welcome to Thailand โอ้โห
Five, four, three, two, one. Time out, time out. เอาเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อน time out ตอนนี้นะครับเรามีอีกประมาณห้าชิ้น Only five ใครที่มีนะครับ ใครที่มีแบบสัญลักษณ์ของสิงห์ของเราอยู่ Please show me สิงห์ สิงห์โลโก้ โอเคให้เราดู
โอเคนะครับทุกคนวันนี้บ่าวนัทไม่ไหวครับหนาวครับหนาว คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับถ้าเพื่อมากับขอเซิร์นนะครับขอเซิร์นมากโอ้ยขอเซิร์นมากเที่ยวงานสงกรานต์อยู่ที่สีลมนะครับพี่น้องสุดยิ่งใหญ่ครับนี่ครับ ก็เต็มไปด้วยโอ้ big gun big gun โอ้ big gun วันนี้ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินี่ครับ รวมทั้งคนไทยเนาะ โอ้โห วันนี้แตกเรียบร้อย พี่น้องเอ้ยครับ นี่แค่วันแรกนะครับ วันแรกก็แตกเรียบร้อยเต็มคาราเบลของแท้ครับ เออเออเออ โอ้โห ที่อื่น โอ้โหพี่น้องเอ้ยนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ นักท่องเที่ยวล้วนๆครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับคลิปหน้าเราจะใช้กล้องน้อยในการถ่ายทำแล้วก็เข้าไปลุยครับนี่ครับ โอ้โห <laughs> โอเคนะครับทุกคน เดี๋ยวถ่ายต่อไปเดี๋ยวมือถือพังครับ <laughs> เพราะว่าลืมใส่เคสกันน้ำเนาะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับถ้าใครชอบอกชอบใจก็ต้องขอฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน สำบายดีเด้อสวัสดีนะครับบ๊ายบาย